สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เก้งน้อยพาพ่อแม่พี่น้องมากินหมูกระทะครับผม โอ้ เกิดอยากอีกแล้วครับ ไปเรียนมาเมื่อยๆ ครับผม เอาไขมันหมูแหละ จี่ลงใส่กระทะก่อนครับ เสียงซู่ซ่าซู่ซ่าเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดาดครับผม สามชั้นเอาใส่ลงไปครับ ตามด้วยเนื้อครับผม เนื้อหมู ใส่ลงไปอีกครับ ใส่มันเต็มเลย นี่ โอ้ย เบิ่งแหน่สีหน้าคนหิวครับผม พุ้นนะ ใจจดใจจ่อขนาดครับพ่อแม่พี่น้อง เล็งละ เบิ่งแหน่ครับ บรรยากาศ โอ้ย มันได้อีหลีครับผม หอมห่วยๆ เลยครับ ลมเย็นสบาย บรรยากาศได้คักขนาดครับพ่อแม่พี่น้อง มีกุ้ง มีปูอัด หมู หลายอย่างครับผม นี่ ประเดิมคำแรกครับ จิ้มไข่เยิ้มๆ เลยครับพ่อแม่พี่น้อง เป่าก่อน ฮ้อน <laughs> เบิ่งสีหน้าบ่าวเก้ง พุ้นนะ คำต่อไป นี่ เป่าซะก่อนครับ สุดคำบรรยายพ่อแม่พี่น้อง กุ้งบาดนี้ครับผม นี่ หลังจากที่รอมานานครับผม หิวคักครับผม พอดีทีมงานจับกล้องให้ ได้โอกาสพาทีมงานไปกินหมูกระทะครับผม นี่ อร่อยพู้นแหล้ว แซ่บๆ นำกันครับพ่อแม่พี่น้อง มีเหล่ตาเบิ่งผู้สาวหน่อยหนึ่งครับเมื่อกี้ กินต่อ บ่สนแล้ว จังหวะนี้ครับผม เป่ากินอีก บ่ต้องห่วงครับ ลิ้นนี่ไปเบิดแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เอาอีก ยังบ่สะใจพอ เบ้ย เห็นเจ้าของกินแล้วก็อยากอีกแล้วบาดนี้ นะ ไหม้ระดับนี่กำลังแซ่บเลยครับ โดนๆ ได้กินเทื่อครับหมูกระทะ นี่ เป็นได้ เอาอีก ยกโป้ให้เลยครับ แซ่บครับผม